ฟังจบคุณจะไม่พลาด
ไม่ตกขบวน Wellness Tourism ถ้าง่ายทำได้เลย ง่ายกว่านี้มีอีกไหม
คุณอยากเห็นประเทศเหล่านี้นะคะ มีการขยายตัวของ Wellness Tourism แบบออนไลน์ของคุณขยายสาขาไปทั่วโลกทั่วประเทศแบบนี้ ตามแผนที่ตัวอย่างเนี้ยไหมคะ มูลค่าตลาดของ Wellness Tourism 1.4 ล้านล้านบาท ใหญ่มากนะคะ คำถามคือเราจะเข้าถึงตลาดนี้ได้ไหม ตลาดนี้สำหรับคนตัวเล็กคนทั่วไปหรือเปล่า พูดถึงการทำตลาดนี้นึกถึงอะไรคะ นึกถึงการรักษา นึกถึงคุณหมอ นึกถึงพยาบาล นึกถึงศูนย์ wellness ขนาดใหญ่ ศูนย์ rehab ดูแลผู้ป่วย หรือฝึกโยคะทำไอซ์บาธหรือสปา หรือ massage ซึ่งจะต้องอาศัยคนปริมาณมากและที่สำคัญนะคะ คนกลุ่มเหล่านั้นน่ะจะต้องเกิดรายได้ก็ต่อเมื่อมีนักท่องเที่ยวบินเข้ามาถึงและมาใช้บริการต่างๆ แค่คิดเพื่อนๆ รู้สึกไหมว่ามันไม่ใช่ตลาดที่เราอาจจะเข้าถึงหรือทำเงินกับมันได้เลย Business Model ที่ลงทุนมากนะคะ มีความเทอะทะในการขยายตัว การสเกลเนี่ยมันยากมาก เดี๋ยวฟังเรื่องนี้นะคะ ไกด์ท่านหนึ่งนะคะทำทัวร์ปกติพาไปเที่ยววัดวังคองเลยนะคะ ระหว่างทริปก็ได้นั่งคุยแล้วก็แลกเปลี่ยนกับลูกค้า พบ pain point ของลูกค้านะคะว่าเออฉันกินเยอะไม่ได้ ฉันทำนู่นไม่ได้ทำนี้ไม่ได้ เพราะฉันมีปัญหาจุดๆๆๆนะคะ ไกด์ก็นะคะนำเสนอไปว่าเฮ้ยถ้ามันมีทางออกเรื่องเนี้ยคุณสนใจไหม ลูกค้าบอก yes นะคะส่งข้อมูลมาเลยเนี่ยค่ะ business proposal จบแล้วนะคะ กลับไปลูกค้าอาจจะไปศึกษาข้อมูลเพิ่มเติม แล้วก็สนใจแนวทางนี้เพิ่มขึ้นนะคะ และมากที่สุดได้มากที่สุดเลยก็คือการได้ return หลังจากลูกค้ากลับไปใช้ชีวิตที่บ้าน และลูกค้าเองก็ได้ทางออกที่มี solution แล้วก็เข้าถึงได้ง่ายณประเทศเขา ไม่ว่าลูกค้าจะกลับมาหรือไม่กลับมา แต่ถ้าธุรกิจเกิดแล้ว ไกด์คนนั้นได้ธุรกิจต่อเนื่องตลอดเวลา เนี่ยเป็น business model ที่เรียกว่าเบาเรียบง่าย และอยู่ใน Wellness Tourism หรือเปล่า ก็ในเมื่อมันแก้ปัญหานะคะ แล้วเราสามารถเปิดช่องตรงนี้ได้นะคะทำไมจะไม่ทำ เรื่องทั้งหมดที่เล่ามาก็คือประสบการณ์พี่เองเองนะคะ ใครสนใจอยากจะ approach คนได้แบบถูกต้องตรงประเด็นนะคะ แล้วก็เป็นมืออาชีพนะคะ ทักพี่เองมาได้เลย สวัสดีค่ะ